สวัสดีครับ กับข้าวในครัววันนี้ผมมีวิธีการทำต้มยำไก่ใส่ใบกะเพราใส่พริกขั่วมาฝากกันครับ สูตรนี้เผ็ดร้อนจัดจ้านทำง่าย เดี๋ยวเริ่มเลยครับ อันดับแรกใช้สะโพกไก่นะครับ ติดน่อง ห้าร้อย กรัม เครื่องในไก่ สามร้อย กรัม เห็ดฟาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ ข่า ยี่สิบ กรัมครับ ตะไคร้ สี่สิบ กรัมครับ ใบมะกรูด ห้า ใบ หอมแดงบุบ ห้า หัวครับ มะเขือเทศหั่นชิ้น แปดสิบ กรัม พริกจินดาโขก เจ็ด เม็ด พริกจินดาแห้ง เจ็ด เม็ด ผักชีฝรั่งซอยตามชอบครับ ใบกะเพราตามชอบครับ น้ำปลา สาม ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว สี่ ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสไก่ ครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ สอง ช้อนชา น้ำสะอาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ส่วนผสมมีเท่านี้เริ่มเลยครับ อันดับแรกตั้งน้ำรอจนเดือดครับ พอน้ำเดือดพุ่งเราใช้น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใส่ข่า ยี่สิบ กรัมครับ ตะไคร้ซอย สี่สิบ กรัม ใบมะกรูด ห้า ใบครับ หอมแดงบุบ ห้า หัวครับ มะเขือเทศ แปดสิบ กรัม จากนั้นตั้งรอจนเดือดครับ พอเดือดพุ่งมีกลิ่นหอมแบบนี้ น้ำต้องเดือดนะครับ ใส่น่องไก่ติดสะโพกที่เราสับเอาไว้ลงไปได้เลยครับ พยายามสับเป็นชิ้นเล็กพอดีคำครับ จะได้สุกได้ง่ายแล้วก็ทานได้ง่าย ก่อนนำมาสับล้างขยำเกลือสักรอบหนึ่งครับ ช่วยลดกลิ่นคาวได้เยอะครับ แล้วก็ตอนใส่ไก่น้ำต้องเดือดจัดครับ เพื่อให้ไม่คาวครับ คราวนี้พอใส่ไก่ลงไปรอจนเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งใส่เครื่องในไก่ครับ เครื่องในไก่ขูดล้างทำความสะอาดเอาไขมันออกให้เรียบร้อย หั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำ กึ๋นบ้างเป็นริ้วจะได้สุกได้ง่ายครับ ตั้งมาจนเดือดอีกรอบหนึ่งทยอยช้อนฟองออกครับ ฟองนี้จะเป็นคราบของเลือดไขมันต่างๆครับ ฉะนั้นช้อนออกจะทำให้น้ำต้มยำเรามีกลิ่นหอม ใส่พริกลงไปได้เลยครับ พอไก่เริ่มสุก พริกจินดาโขกตามด้วยเห็ดฟาง หั่นสี่หั่นสองแล้วแต่ขนาดลูกครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ พอใส่ลงไปแล้วตั้งไฟอีกสักครู่ครับ รอจนกว่าเห็ดฟางจะสุก พอเห็ดฟางสุกดีปรุงรสชาติด้วยเกลือป่นครับ ผงปรุงรสไก่ ผักชีฝรั่งครับ โรยลงไปได้เลยครับ จากนั้นก็ตามด้วยใบกะเพราครับ รอจนใบกะเพราโดนความร้อนมีกลิ่นหอมสักครู่ก่อนครับ ตรงนี้ใช้ไฟแรงน้ำต้องเดือดนะครับ ใบกะเพราจะได้มีกลิ่นหอม พอตั้งมาจนทุกอย่างสุกดีแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราปิดไฟได้เลยครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ พอปรุงรสด้วยน้ำปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ปิดไฟรอจนเย็นลงมาสักนิดนึงก่อนครับ อย่าเพิ่งปรุงมะนาวครับ พอน้ำเริ่มเย็นลงมาเรียบร้อยแล้วก็ปรุงรสด้วยพริกแห้งคั่วนะครับ เพิ่มความเผ็ด แล้วก็ความเผ็ดร้อนลงไปครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำมะนาวครับ พอปรุงรสน้ำมะนาวเรียบร้อยแล้วคนอีกสักนิดก็จะเป็นอันเสร็จครับสำหรับเมนูต้มยำไก่น้ำใส ใส่ใบกะเพราใส่พริกขั่ว สูตรนี้เผ็ดร้อนจัดจ้านไก่ไม่คาว เครื่องในสุกกำลังดี ใครอยากทำสามารถทำตามได้เลยครับ อัตราส่วนผมขึ้นให้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้ว ใครดูไม่ทันเลื่อนลงไปจดด้านล่างของคลิปได้ครับ มีอยู่ในรายละเอียดวิดีโอแล้วครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกับข้าวในครัวด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า วันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ